ใจครับพี่น้อง อย่าลืมครับเดือนธันวานะครับสิบแปด สิบเก้า สอนรามแสดงถึงสองคืน คืนวันที่สิบแปดเป็นคืนแสดงคอนเสิร์ตนะครับ และช่วงตอนบ่ายครับก็มีเทศมหาชาติ พระมหาราชันนะครับ และสิบเก้าวันเกิดสอนรามแสดงลิเกครับพี่น้องที่วัดปกธมของเราครับสิบแปด สิบเก้าธันวา น้องก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจครับมาร่วมทำบุญกันทางวัด พร้อมด้วยดาวตลกนกเขาครับพี่น้องที่ จะติดต่อนะครับจองที่ชมคอนเสิร์ตสอนรามก็ติดต่อทางวัดได้เลยนะครับพี่น้อง
ผมขอ เคารพ เจ้าภาพ ผมขอ กราบ งามงาม พ่อแม่ที่รัก สอนรามและมีความ เป็นห่วง ที่สอนรามดังก้อง เพราะว่าพี่น้องเมตตา ช่วยเชียร์ให้เด่นเป็นดารา ประดับฟ้า แดนสวง ลิเก มนรัก ดวงแก้ว เคยผ่องแผ้ว สวยงามพอมีน้ำเพชร สอนรามก็เริ่มมีความก็ทวง พอเป็นโตโพ โอเค แสดงลิเก มีโอกาสมีงานเข้า ไม่ขาดมีโอกาส ตักตวง สอนรามจะดัง อยู่ได้ ก็ต้องอาศัย พ่อแม่ ช่วยอุ้มชู ดู แล ช่วยอ้อมแห่ เป็นห่วง
นานจัง
หากสอนรามอายุถึง จะบวชสักหนึ่งพรรษา เพื่อแบ่งบุญ ให้แม่ป้า ให้ยาย ทั้งปวง ดวงใจแม่ ดวงใจป้า ดวงใจนา ดวงใจเจ ไม่ยอมให้ห่างหันเห พระเอกลิเก เขาห่วง จะเก็บหัวใจ ไว้บนหิ้ง จะไม่ ยอมทิ้ง สักดวง
ไม่เก็บไว้ร้องพรุ่งนี้มั่งเหรอ ร้องหมดเลยวันนี้
พี่ทาโร่
ครับ
ทาราไม่เข้าใจเลยพี่ว่าทุกวันนี้เนี่ยทำไมพ่อวัชรินทร์ ถึงมีคำสั่งให้ฉันทาราอยู่แต่หมู่บ้านทิวไผ่งามไม่ยอมให้ทาราออกไปเที่ยวนอกบ้านเลยพี่เพราะอะไรพี่พอจะรู้เหตุผลของพ่อแกบ้างหรือเปล่า
พ่อเขาเป็นห่วงอะดิเขาก็อยากให้ไปออก ออกนอกบ้านเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าพวกนี้พวกเกเรมันเยอะกลัวไป
พ่อเป็นห่วงฉันทารา
การแทงกับเขา
ทั้งทั้งที่ฉันทาราก็โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยนะพี่
เออมันโตเป็นหนุ่มแล้วมันก็ไม่เกี่ยวหรอก
ต้องมีเหตุผลมากกว่านี้สิ
มันมีเหตุผลที่ว่าพ่อเองนะเขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านถ้าเกิดเมื่อออกไปนอกบ้านเนี่ยไม่มาดูแลไม่มาศึกษาเกี่ยวกับการปกครองบ้านปกครองเมืองอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะให้อยู่บ้านเรียนรู้ไป กลัวจะไปสำเร็จเทเมาที่อื่น
โถพี่ แต่ว่าฉันก็ขัดคำสั่งพ่อไม่ได้อยู่ดี
ก็ไม่ได้อยู่ดี
แต่อยู่บ้านแบบนี้ทุกวันทุกวันก็น่าเบื่อ
ก็อยู่เนี่ยดีแล้ว ไม่อันตราย
ลำพังอยู่บ้านทุกวันก็เบื่อพอแล้วยังจะมีคนมาตื้อได้ทุกวี่ทุกวัน
โอ้
เรื่องนี้เนี่ยยิ่งทำให้
ว่า ว่ากูเหรอ
เบื่อไปใหญ่เลย
ว่ากูเหรอ
ไม่ใช่พี่อยู่แล้วพี่นั่นแหละเป็นเพื่อนคนสำคัญเลยถ้าไม่มีพี่ทาโร่นะฉันทาราเหงาตายพอดี
และใครที่ที่ทำให้เองรำคาญได้ขนาดนี้
โอ้พี่ก็รู้อยู่ว่าเป็นใครอย่าให้พูดถึงเลยเดี๋ยวพอพูดถึงปุ๊บเดี๋ยวก็มา
จริงเหรอ
อย่าไปพูดอย่าไปพูดถึง
ลองพูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลยไง
อย่าพูดนะพี่
สารพีเหรอ
นี่
เฮ้ยเจ๊กูลองของเฉยเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วครับ
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปพูดถึง
เต็งเต็งมาแล้วเต็งเต็ง
รู้ดี มาแต่เช้าเลยไม่รู้ตื่นหรือยังเดี๋ยวต้องส่งเสียงเข้าไปเรียกก่อน อ้าว พี่ฮาลาค่ะ ตื่นหรือยังคะ
เห็นไหม
ขังจริงๆเลย
เห็นไหมพี่ทาโร่ บอกแล้วว่าอย่าพูดอย่าพูดเนี่ยมาแล้วไปเลยออกไปรับผิดชอบเลย
อ่าแล้วไปบอกว่าอะไรล่ะ
ออกไปบอก
แล้วไม่อยากเจอมันอ่ะ
ออกไปบอกกับสารพีเลยว่าฉันทาดาไม่อยู่
บอกกับสารพีว่าเองไม่อยู่
บอกว่าฉันทาดาไม่อยู่
อันน่ะ
จะได้กลับไปบ้านนะ อย่าให้เข้ามานะ
ไม่รู้เนี่ยเตรียมตัวมาพร้อมหรือเปล่าโดนพี่ด่าแต่เช้าเลยเดี๋ยวต้องลองถามดูก่อน แสงไฟเจ้าขา วันนี้สารพีเนี่ย สวยไหมเจ้าขา
สวยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
สายลมเจ้าขา วันนี้สารพีเนี่ย เหล่ไหมคะ
แหลจ้า ไอ้ลมไม่ตอบกูตอบเอง ไม่เห็นมีลมมีเลิมอะไรมาเลยเนี่ย
ก็ลองหาดูแบบพี่ชาโลกอ่ะ
ไอ้สารพีมาทำไมเนี่ย
ก็รู้เลยว่าอยู่มาทำไม
อ๋อ
พี่ทาราอยู่เปล่า
มาขอข้าวบ้านพี่กินอีกแล้วนะ
แต่บ้าเนี่ยแค่นี้ก็กินเต็มที่แล้ว
อ๋อได้ทาราแต่จะมาหาทาราใช่ไหม
จ้า
ทาราให้พี่มาบอกเองว่ามันไม่อยู่
อ่ะ
จบ
เดี๋ยว อย่างนี้ก็แสดงว่าอยู่อะเด็
เฮ้ย มาอยู่แล้วใครใช้กูมาบอกมึงล่ะ ไอ้ นี่ รู้เรื่องรู้ราว
ไม่ไง
จะบ้าเลยฉันบ้าวะเนี่ย
พูดแล้ว
อยู่พอดี
ดีแล้ว สารพี
เข้ามาทำไมอ่ะ
เดี๋ยว เข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็พี่ทาโร่ให้ฉันเข้ามาสิ
เฮ้ยผมบอกว่ามันไม่อยู่นะ
อะไรนะ
พี่ทาโร่ให้ฉันเข้ามา
พี่ทาโร่ให้สารพีเข้ามาหาพี่ในห้อง
ใช่
ไปก่อนนะ พี่ทาโร่ยังไงของพี่เนี่ย
ไม่อ่ะ
ทาราให้พี่ไปบอกกับสารพีว่าอะไร
ทาราให้กูไปบอกกับสารพีว่ามึงไม่อยู่
อ่ะแล้วพี่ไปบอกกับสารพียังไง
กูบอกกับสารพีว่ามึงให้กูไปบอกกับมันว่ามึงไม่อยู่ ตามนั้นแหละ
พี่ทาโร่พี่ไปพูดแบบนี้ ใครๆก็รู้ว่าทาราอยู่บ้าน
เฮ้ยแต่กูบอกว่ามึงไม่อยู่นะ
ก็เนี่ยเข้ามานี่แล้วเนี่ยจะให้ทำยังไงพี่ทาราบอกไม่อยากเจอหน้าสารพี
เขาบอก
เรื่องแค่นี้ก็ทำให้มันยากนะทำโทษตัวเองเดี๋ยวนี้เลยกัดหูตัวเองนะ
อ้าว ฮะ
กัดหูตัวเองเดี๋ยวนี้เลย
ตัดหู
กัดหูตัวเองเนี่ยหูพี่เนี่ย
ตัด หูตัวเอง ตัดตัดหู
กัดเลยเนี่ยกัดตรงนี้อ่ะ
อ่ะ
ลำบากไหมอ่ะ
กัดไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
หูหนี
แก้หูที่จะกัดยังไง
หูหนี
ถามว่า
อะไรกันพี่พี่ทาโร่
ฮะ
หูใครหนีละจ๊ะ
อ่ะ นี่ให้ผู้ชายพูดผู้หญิงไม่ต้องพูด
อย่าพูดจ้ะ
พี่ทารา
มีอะไรหรือเปล่าสารพีมาหาพี่ทุกวันเลย
ก็ไม่มีอะไรหรอก มาหาทุกวันเนี่ยคิดถึง
พักบ้างเถอะ
นี่
กลัวว่าจะเหนื่อยไงมาหาพี่ทุกวัน
ไปที่มา ไม่เหนื่อยเลยที่มาในวันนี้
แบงค์
ตั้งใจมีเรื่องสำคัญจะมาบอก
แบงค์จะไปฟังมังนี้ก่อนไหม
ไหนอะพี่
เดี๋ยวพี่มาจ้ะ
แล้วพี่
อะไร
นวดให้หน่อยดิ
อ้าว
นวดให้หน่อยไม่ได้ไง
มานิดหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ นวดให้พี่ทาราคนเดียวพอ
นะคะ
อ่ะแล้วพี่ก็ พี่เนี่ยเป็นคนดีนะเว้ย
ตรงไหนวะ
พี่เนี่ยนะ
อืม
ตื่นเป็นเวลา
ตอนไหน
กินเป็นเวลา เข้านอนเป็นเวลาด้วย ไม่เชื่อไปถามผู้คุมอ่างทองดู
อย่าไปอยู่ทำไมในนั้น
พี่เคยพี่เคยเข้าไปอยู่ผู้คุมบอกว่าพี่เป็นคนดี
ไม่ต้องพูดอะไรเรื่องมากพี่พี่ทารา
มีเรื่องอะไรสำคัญเหรอสารพีบอกพี่มาหน่อย
นี่ไม่ต้องสนใจพี่ทาโร่ฟังฉันดีกว่า
บอกพี่มาเลยแล้วพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาอีก
อืมพี่ทาราก็ วันนี้นะมีเรื่องจะบอก
เรื่องอะไรที่บอกพี่มาสิ
ก็คือว่าที่มาทุกวันเลยเนี่ยนะสารภาพเลยละกันก็เพราะว่าฉันเนี่ย รักพี่ทาราจ้ะ
อ๋อนี่ที่สารพีมาหาพี่ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าสารพีรักพี่ พี่ก็มีเรื่องที่จะบอกให้สารพีรู้เหมือนกันนะ
ฉันพี่ทาราอะไรจ๊ะ
พี่จะบอกว่าพี่ทารา ก็รักสารพีเหมือนกัน เอาพังสารพีใจเย็นก่อน
พี่
พี่รักสารพีไงแต่ว่า พี่นะรักสารพีแบบน้องสาว
รักกับน้องสาว
ใช่จ้ะ
พี่ทารา รักกับน้องสาวเนี่ยมันจะไปมันที่ผายอะไรล่ะ
อ้าว ไม่บอกล่ะมึงอยากมามึงก็ไปถูกกับเสาไฟดิ
พี่ทาโร่พูดอะไรน่าเกลียดแล้ว
ว่าไง
เออนอนให้ยุงกัดก็ได้ไปหลังเวทีอะ
ต้องพูดเลย
ใช่เลือดออกพอดี
จะรักหรือไม่รัก
เดี๋ยวก่อนนะสารพีพี่ว่าตอนนี้นะนอกเรื่องแล้ว สารพีกลับบ้านไปเถอะพี่รู้แล้วว่าสารพีรักพี่พี่ก็บอกแล้วพี่รักสารพีแบบน้องสาว ไปเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นนะกลับบ้านไปเถอะพี่จะพักผ่อน
พี่ทาราลองแหกตาดูให้เต็มๆเลยนะ ลองดูนะพี่ ตั้งใจดูหน่อยนะพี่นะ
ดูอะไรอ่ะ
ดูสิ
ดูพุงเหรอ
จะบ้าไง ไปดูตรงนี้
เป็นผู้หญิงมีหน้าท้อง
เอาโฟน
อ๋อ
ดูนะพี่นะ เชฟป้า
โอ้
เฮ้ยเอาเปล่า
ไม่เข้าไม่เข้ากู
สารพีกลับบ้านไป
เอาความตอนม้วนเอาความ
ที่ทำใจใจใจ
พี่บอกให้กลับบ้านไปไงสารพี
ไม่ใจอะไรตั้งนาน
อย่ามาเล่าหรือนะ
เอาความตอนม้วน
เจ็บมาก
กลับบ้าน
เจ็บอกอกใจ
พี่ทาโร่
เอาความตอนม้วน
ใช่สารพีสารพี
มาหากนอกนอน
สารพีไป สารพีไป
แต่ความจริงจะใช่ เจ็บมากแต่เราไปพี่
ไม่ไป
เอสเลเดอร์
สารพี
สูจะตีแต่สูจะตีแต่ถึงละดีที่เอา
พี่ไม่ชอบเลยพี่บอกให้กลับไปไงสารพี
สารพีไปสาร
เย้
สารพีไม่ยอมไป
ไม่เล่าไม่เล่ามาเข้ามาขอ
ทำไมพูดยากแบบนี้เนี่ย
มาสู่ขอ
สารพีอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เขาอย่างไรเดี๋ยวเธอจะ
อย่าเล่าหรือสารพี
รักน้องจริง
สารพีพี่บอกให้หยุดไง
น้องนะ
อย่าเล่าหรือไงสารพี
รักไปพี่
พี่บอกว่าไม่หยุด
เอสเลเดอร์
ไม่หยุดเหรอสารพี
ทายังไงมึงว่าให้เลอะมาอย่างเนี้ย มึงทายังไงมึงเนี่ย
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าแหก
เฮ้ย แต่ละพี่มึงได้เกณฑ์ที่ไหนพูดแหกเขาเรียกแตก
อย่างเงี้ยเดี๋ยวดู แหก
แตก
แหก
เออแหกก็แหก
เออแตกก็แตก
โอ้ยเดี๋ยว
พี่จอโร่
อะไร
อย่ามาดูนี่เลยพี่
ทำไม
อย่างเงี้ยเนี่ยเลือดไหลเลือดไหล
จะพี่
เลือดก็ถูกแล้วจะมาเลือดอะไรล่ะเลือด
เลือด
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 เออเลือดก็เลือด
เอาเลือดก็เลือดพี่
เอาให้แผล
พี่ทาโร่
อะไร
แต่แกตัวดีเลย
มึงไปตรงไหน
แกเนี่ยฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้ว
ว่า
เวลาแกมาลองฝีมือพี่ทาราเนี่ยให้แกเนี่ยเอาหี ลักมีดเนี่ยไปไว้ที่อื่น แต่แก เอาหี
ไอ้สารพี หินนี่อยู่หน่อยเดียวลากถ้าเสียหินเลย
มันต้อยมันยาวอ่ะ
ไป
นั่นแหละแกตัวดีเลย
สารพี เจ็บหรือเปล่าพี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
ถามได้แต่หรือเปล่าก็น่าแหกขนาดเนี้ย
ก็พี่บอกแล้วสารพีกลับบ้านไปเป็นไงหน้าแผลเลยเป็นไงล่ะ
ไม่ต้องเลยพี่ทารา
พี่ขอโทษนะ
พี่ทาราจำไว้เลยนะ วันนี้ฉันมาขอความรักพี่ทาราแต่พี่กลับทำฉันหน้าแตก ฉันจะขอสาปแช่งพี่ วันไหนที่พี่ทารามีความรักขอให้พี่หน้าแหกให้กับหน้าฉัน
สารพี สารพี
สารพีเฮ้ยมึงตามสารพีเหรอเนี่ย
มาตาม
อ๋อ นึกว่าตามไปง้อมัน ขอบคุณครับ พี่สาว
มาพี่ทาโร่รับรางวัลก่อน
อะ
ขอบคุณครับ
มึงอย่าหลอกกูนะ
ไม่หลอกไม่หลอกนะ
ขอเวลานี้ครับกราบขอบคุณ
ของด้วยกันจะหลอกทำไมล่ะ
สำหรับรางวัลครับที่มอบให้กับ พระเอกศรรามนะครับ แล้วก็
แต่พี่ไม่น่าพูดแบบนั้นเลย
ดาวตกน้องเต๋านะครับ
ไม่ต้องแช่งกันด้วย ใจไม่ดีเลยพี่ทาโร่
อะ
พี่ทาโร่น่ะผิดนะเนี่ย
คิดอะไรอ่ะ
ก็พี่ทาโร่เอาหิน
เออ มึงไม่ต้องไปพูดตามมันหินก็หิน
อย่าไปคิดอะไรเรื่องนี้นะ
ไม่ไม่คิดไม่คิดอย่าไปคิดมากเออ
ไม่เป็นจริงหรอก เออพี่ทาโร่วันนี้นะ
หา หาอะไรว่างๆทำเนี่ยว่างๆทำอะไรดีกว่า
ทารารู้ว่าจะให้ทำอะไรเพราะว่าวันนี้ทาราได้ยินคนเขาลือกันเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดขององค์หญิงศรีอุสา พระราชธิดา และที่สำคัญนะ องค์หญิงศรีอุสานะเขาจะออกมาให้ชัยทานกับผู้ขอทานคนยากคนจน และที่สำคัญเขายังลือกันอีกว่า
แล้วไง
องค์หญิงศรีอุสามีหน้าตาที่สวย
อืม
ใครเห็นก็ต้องหลงรัก
แม่
รวมทั้งทาราทาราก็อยากจะรู้อยากจะเห็นว่า
อืม
องค์หญิงอุสาจะสวย
อืม
เหมือนกับคำร่ำลือจริงหรือเปล่าก็เลยว่าจะชวนพี่ทาโร่น่ะ ไปดูหน้าองค์หญิงศรีอุสากัน
โอ้ยแต่ว่าทหารเยอะนะคนก็เยอะคนที่จะได้เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือขอทานนะเว้ย
แล้วก็ปลอมตัวเป็นขอทานสิพี่ทาโร่จะไปยากอะไร
จะบ้าเหรอปลอมตัวไปขอทานมือดีเท้าดีหนีจะให้เหรอ
เออ เราก็พิการสักนิดนึง ไม่ยากเลยพี่คนเราน่ะทำอะไรทำได้หมดเลย
ต้องตัดขาด้วยไหม
จะถัดทำไมเรา อยากพิการจริงหรือไงแต่ทาราเนี่ยเป็นคนตาบอดตาใส
ต้องควักตาไหม
ไม่ต้องพัก
แล้วทำยังไงอ่ะ
พี่ทาโร่นี่ดูจากรูปร่างพี่แล้วนะเป็นง่อยอะเหมาะสุดแล้ว
ฮะ
เป็นง่อยเหมาะสุดแล้ว
ไอพี่เป็นง่อยเนี่ยนะ
อืมเรายืนเนี่ยจะบอกให้ทำยังไงไม่ยากเลยเป็นง่อยแค่มือหงิกปากเบี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอย่าง
มือหงิกปากเบี้ยวขาเป๋ตาเหล่ และเวลาพูดนี่ต้องจมูกบี้นิดนึงเป็นอันว่าใช้ได้
เอาอย่างนี้ใช่ไหมเออ อย่างนี้ใช่ไหมเออ
แบบนี้เลยไม่ได้แล้วแบบนี้เลย
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่สาธุเลิกแล้วขอให้เป็นจริงอะ
เออ เออแล้วเที่ยงเลย เอาไปที่มึงอ่ะงั้นเรารีบไปดีกว่า
เล่น เดี๋ยวเตรียมเสื้อขาดขาดเก่าๆหน่อยนะพี่นะ
ได้
รีบไปก่อนพ่อจะกลับ
อืม
อยากจะพบองค์หญิง เอ๋ยศรีอุสา
รีบไปนะ เดี๋ยวจะช้านะ
อยากจะรู้จริงว่า เอ่ยนามเพียงไร
องค์หญิงกลับไปแล้วมั้งป่านนี้ คนรอมึงอ่ะ นี่จะออกจากบ้านใช่ไหมเนี่ย
หวังได้เป็นอาหารตา เอ่ยอาหารใจ
กินข้าวข้าวจานไหมล่ะ เอาไหม อ่า
รีบปลงตัวเร็วไว เอ่ย ในวันนี้
รีบปลอมตัวเร็วไวด้วย โอ้โห นี่จะก้าวเดินแล้วเนี่ย จะช้าไปขนาด